เราไปบนเขาเนาะพ่อเนาะไปเขาไปสร้างเจดีย์พระไปสร้างเจดีย์ไว้ แล้วเหมือนว่าพระน่ะ
อ่า
จะมีเจ้าภาพไปอย่างเงี้ยไปทำแต่ท่านไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมให้ไม่ยอมมีเจ้าภาพ
ชาวบ้านนะไม่ให้รื้อ
เหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
เขาทำไปแล้วครึ่งหนึ่งไง
เออไม่ยอมไม่ยอมให้มีเจ้าภาพ
ครึ่งหนึ่งเราเราบูรณะใหม่ไง
ทำเออทำแล้วแล้วแล้วเหมือนกับว่าพวกเราจะไปช่วยกันเนี่ยทำเนี่ยไม่ยอม เหมือนว่า เอ่อท่านก็
หวง
หวง
ยึดยึด
หวงไว้ทำเองจะเก็บไว้ทำเองเดี๋ยวก็ได้ผ้าป่าเดี๋ยวก็ได้กฐินทำเจดีย์เนี่ยไม่แล้วสักทีไง
อืม
เด็กงานไม่เดินไง
อ้าวก็ไม่เสร็จสักที
งานไม่เดิน
มันไม่ดีมันไม่แล้วสักทีไงมันยังมีข้ออ้างที่ต้องทำไง
อ่า อ๋อเอาไปเรื่อย
เออมันก็ได้เงินเรื่อย สรุปว่ามรณภาพแล้วเจออุบัติเหตุ
อ้าว
เขาก็เลยตามมาเอาแล้วแม่รู้จักจากไหนยังไม่เล่าให้ป้าฟังเลยนี่
YouTube
พ่อไม่สบาย นี่เขานวด
แต่หมอนวด
เขาบอกว่าเห็นพ่อเขา
อ๋อ
ไม่ค่อยดี สืบไปสืบมาเอ้าพ่อโดนเล่นของไปซะแล้ว
อืม
ก็เลยพามาเนี่ยแหละก็ดูดูไปดูมา
ดูจาก YouTube ป่ะคะ
มาเจอนัดผีเข้าคลิปเดียวไปเลยรัดวันไปเลย
แน่ แน่
ไปแล้วก็หลงอย่างเหมือนนั้นแหละ
หลงมาสามรอบ
เข้าไปเออ เหมือนกันเลย
เออ
เนี่ยแค่นั้นแหละจุดเปลี่ยนคือพาพ่อมาอาบน้ำมนต์นั่นแหละ
แล้ว
มาวันวันที่เจอป้าใช่ไหม พ่อมาวันเจอป้าไหม
อันนั้นคือวันที่สองนะเจอป้าคือวันที่สอง
รอบสองแล้วอันนั้น
อันนั้นคือรอบที่สองใช่รอบที่สอง
แน่ ที่มาที่มาด้วยที่มาช่วยพี่ยกของ
หนึ่งมาช่วย ช่วยกับถือกับข้าวพระอาจารย์ขึ้นข้างบน
อันนั้นรอบสองใช่ไหม
ถือถาดอ่ะ อ่านั่นคือวันที่สอง
อ่า
รอบสองแล้ว
เออ
วันแรกไปอยู่กุฏิอยู่ตรงกลางอ่ะ
กุฏิเล็กกันแหละ
กุฏิเล็กเลยอ่ะ
อืมอืม
อันนั้นเรากำลังสร้างกุฏิใหม่แล้ว
ยัง เออเออกำลังสร้างยังไม่ยังเออ
อืม ยังไปกุฏิเล็ก
โอ้แต่ก่อนเวลาที่เมื่อก่อนวันพระใหญ่น่ะจะได้ฟังสวดปฏิโมกข์นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฟังแล้วนะ
คนเยอะ
คนเยอะ
จุนเหนื่อย
เออแกเหนื่อยแกแกคนเยอะไงแกจน
อืม อืมเหนื่อย
แกบอกว่าเหนื่อยหลวงพ่อสวดปฏิโมกข์กูก็ไปสวดกันในโบสถ์เขาแล้วกูเลยไม่สวดแล้วเหนื่อยว่ะแกเลยบอกงี้เหนื่อย ฉันก็ไม่ได้ไปฟังเออท่านก็ได้จะพูดว่าเออท่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้แม่งกำลังถามไอ้นี่อยู่อ่ะไอ้วิหารบุรพาจารย์อ่ะใครเป็นคนสร้างอ่ะ ที่มีมีเจ้าภาพมีพระเต็มไปหมดเลยตรงนั้นอ่ะ
ที่เป็นรูปหล่อพระเยอะๆป่ะคะ
เออที่มีหลวงปู่เคลือบมีอะไรตรงนั้นอ่ะเต็มเต็ม
อืมไม่รู้เหมือนกัน
ถามแม่คิงไหม ได้ถามแม่คิงไหม แม่คิงก็บอกว่า แม่กับไอ้บูมเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งคนหนึ่งเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งคือแต่ละองค์อ่ะมีเจ้าภาพใครเจ้าภาพมัน
หาเจ้าภาพ อ่ะเนี่ย มีเจ้าภาพ อ
อืม
เออมีคนช่วยเจ้าภาพ
ืม องค์หนึ่งกี่ตังค์
ทำไมไม่ถามแม่คิงอ่ะ
ไว้
ถามแม่คิงเด้อวันหลังเด้อ
อ๋อคือแต่ละที่ก็แต่ละองค์นี่คือมีหมดแล้วครบแล้ว
ใช่ มีเจ้าภาพแต่ละองค์แต่ละคน
อ๋อ
นั่นแหละแม่คิง
เป็นบุญสัมพันธ์
เออ แม่คิง เขาก็จัดการที่ว่า
เออ
โอ๊ย ไม่ต้องพูดว่าจะเอาอะไรเลย อย่าให้แต่หลวงพ่อเอ่ย ว่าจะทำตรงไหน เหมือนแกนั่งเสกอะ
โอ้โห
เออ จะบอกว่า หลวงพ่ออยากได้อะไร กูว่าจะเอาโบสถ์ ฟังแกพูดไหมล่ะ
ใหญ่นะ
เออ กูว่าจะเอาโบสถ์
มีมีใช่ไหมคะโปรเจกต์บวช
นี่ไง
แต่โบสถ์แต่โบสถ์แต่โบสถ์เราสร้างไม่ได้นะสร้างแล้วต้องหนี
เห็นได้กินแกพูดมาสองครั้งแล้วนะ เห็นแกพูดว่าสองครั้งแล้วนะ
ยากนะ
รอรออยู่เนี่ยรอซับอยู่
ถ้าไม่หนีก็ตาย ขนาดหลวงพ่อคูณยังยอมเลยไหมถ้าไม่หนีก็ตายของใหญ่
เคยได้ยินอยู่ว่าโบสถ์สร้างยากมากยากใหญ่อยู่นะ
ก็
ถ้าสร้างเสร็จก็ต้องหนี
หลวงพ่อว่า แต่หลวงพ่อก็พูดนะ ว่าท่านจะ ท่านก็คงมีข้อเคล็ดของแกละมั้ง ท่านก็
อาจจะมาช่วยแค่นี้
อืม
หรือเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่ ท่านก็พูดนะว่า ทุกอย่างที่กูสร้างน่ะ กูสร้างเพื่อ เอ่อ คล้ายๆกับว่าดำรงพระพุทธศาสนา
ให้อยู่ต่อ
เอาให้อยู่ต่อ คนเรานะ อายุจะได้เท่าไหร่
อืม
อืมใช่
แกบอกว่าใครมันก็ต้องตาย กูก็คน แกก็พูดงี้
อืม
อืม
เห็นไหมหลวงพ่อคูณท่านเก่งขนาดไหน ท่านยังตายสิ
อืม
โอ้ท่านก็
สร้างโรงพยาบาลสักกี่โรง
เออก็ตายเหมือนกัน
หลวงพ่อคูณเออ ท่านก็ตายเหมือนกัน ท่านก็ แกก็พูดว่า ทุกอย่างที่กูทำกูเอาไปไม่ได้หรอก
อืม
แกก็พูดงี้
ก็ให้มันสืบต่อไปให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานไปอยู่ไปดู
ใช่ เออ จะหาพระปฏิบัติอย่างท่านได้ไหมล่ะ
อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่มีคนทำแบบเนี้ยอาจจะไม่ยุ่ง
ถ้าดัง
อืม
อะไรเลย
มีอีกไหมคะแบบหลวงพ่อกรมี
ไม่มี
เท่าที่รู้จัก
ไม่ยังไม่เจอนะ
เออ ยังไม่เจอเลย
ส่วน
เราไปบนเขาเนาะพ่อเนาะ ไปเขาไปสร้างเจดีย์ พระไปสร้างเจดีย์ไว้ แล้วเหมือนว่าพระน่ะ
อา
จะมีเจ้าภาพไปอย่างเงี้ยไปทำแต่ท่านไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมให้ ไม่ยอมมีเจ้าภาพ
ชาวบ้านเราไม่ให้รื้อ
เหมือน เหมือนเหมือน
ใช่
เขาทำมาแล้วครึ่งหนึ่งไง
เออ ไม่ยอม ไม่ยอมให้มีเจ้าภาพ
ทำมาครึ่งหนึ่งเรารอจะไปบูรณะใหม่ไง
ทำเออทำ แล้ว แล้ว แล้วเหมือนกับว่าพวกเราจะไปช่วยกันเนี่ย ทำเนี่ย ไม่ยอม เหมือนว่า อ่า ท่านก็
หวง
หวง
ยึดยึด
หวงไว้ทำเอง
อ่าเพราะว่าสมมุติอย่างแมนมีตังค์อยู่ห้าหมื่นคืองบมันมีแสนหนึ่งก็ค่าสร้างมาครึ่งหนึ่งก่อนอีกห้าหมื่นค่อยมาทีหลัง
อ่า อ่า ใช่
เออ
คราวนี้เราก็อยากจะช่วยอีกครึ่งหนึ่ง
เออ
มันก็ไปแบ่งบุญกับเขาอะสิ
ท่านไม่ ท่านเหมือนห่วงประมาณว่า
อืม
ประมาณว่า อ่า ท่านจะเก็บไว้ทำเอง เดี๋ยวก็ได้ผ้าป่า เดี๋ยวก็ได้กฐิน
อืม
ทำเจดีย์เนี่ยไม่แล้วสักทีไง
เด็กงานไม่เดินไงเป็นไง
อ้าวก็ไม่เสร็จสักที
งานไม่เดิน
มันไม่ดี มันไม่แล้วสักทีไง มันยังมีข้ออ้างที่ต้องทำไง
เออ อ๋อเอาไปเรื่อย
เออ มันก็ได้เงินเรื่อย สรุปว่ามรณภาพแล้ว เจออุบัติเหตุ
อ้าว อ้าว
ก็ทำไม่ได้ พระองค์นั้นก็ทำไม่ได้
โอ้โฮน่ากลัวว่ะ
แล้วไม่ได้ว่าเพราะเจดีย์หรือเพราะอะไรนะ
เออ
เจดีย์สร้างยาก
ขึ้นไปอะ เออ น่ากลัวมาก
เหรอเหรอ
เจดีย์ก็พระธาตุแหละสุดๆเลยแหละ
ทำแบบเจดีย์
อ๋อ
สุดยอดถ้าบุญไม่ถึง
นะ ใช่บนเขาสูงมากเลยนะ
ถ้าบุญไม่ถึงทำไม่ได้
ขึ้นไปนะ ขึ้นไปนอน เราไปนอนกลางกลางคืนน่ะ
ถ้าบุญบารมีไม่พอ
แบบเหมือนแบบในเจดีย์น่ะ มันก็มีแต่น่ากลัวนะ คือมันมีเจ้าของเขาอยู่เนาะ
อืม อืม
ไปสร้างเจดีย์บนยอดเขาไปดู
อืม โอ้โฮยากอยู่นะ
ยาก เราไปนอนเราก็น่ากลัวเหมือนกัน นอนไม่ได้นะ
นอนบนเขา
เออ บนเขา อะไรก็ไม่ อะไรก็ไม่ดีเท่าไอ้นั่นน่ะนะ
อะไร
คนให้หวย
โอ้โห
เออ คนที่ตามเยอะเนาะ ถ้าคนไหนให้หวย
เยอะ
เยอะจริง
แม่นน่ะ
เนี่ย TikTok ไง
เออ
ลงคลิปไปหน่อยเดียวเองเนี่ยแมนแค่ลง
เซียมซีอ่ะ
ซี เอ็ม ซี ลงไปคนดูเป็นหมื่นเลย
เออ
เดี๋ยวก็เรียก
เออ
ไม่มีอะไรเลย
เลขเด็ดงวดนี้
เนี่ยแมนเพิ่งไปสุ่มมาเมื่อคืนด้วย
เออ
เรียงเลยเลขเรียง
เออ
เออ
เก้าเรียงสามตัวเลยที่หลวงพ่อเคลือบอ่ะ
แน่
น่ะเรียงสามเลยสามตัวเลยมันมี
อืมใช่ หรือไม่ก็หกสามตัวน่าจะ
แน่
เออ
เออ
ทำไมก็ได้แต่หกหมดเลยเรียง
ที่ไหน ที่เนี่ยเนี่ย
ที่วัดเนี่ยแหละวัดหลวงพ่อกรนะเมื่อคืน
แน่
เซียมซีก็คือ
อ๋อไปขอหลวงพ่อเคลือบนะ
อ่าใช่ใช่
เออ
ไม่รู้ก็เสี่ยงกันเอา
แม่คิงไอ้บูมขอประจำเลย ไปขอหลวงพ่อเคลือบประจำเลย
อืม
แต่ ป้าไปไม่ถนัดว่ะ ถนัดปู่
แล้วทำไมถึงไม่อ๋อเรา
แต่ไปขอ แต่ก็ไป คือไปบนกับหลวงพ่อเคลือบ
ต้องบน
ได้ได้ ต้องบนอย่างเดียวเหรอ
ก็บนไง เออ ก็บนเงินล้านไง ยังไม่ได้เจอเลย
อ๋อเพิ่งเพิ่งบนไป
บนไป เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เออ
อ๋อเพิ่งบนไปโอ้เงินล้านเลย
แต่ก็เออ ขอเงินล้านไง
โอ้ตายแล้ว
เออ ใช่หนี้เขาเนาะ
นิดเดียว
เออ ใช่หนี้เขาเนาะ
แม่หลวงพ่อบอกว่านิดเดียว
<chuckles>
โอ้ตาย
ขอเงินล้านจะใช้หนี้เขาไง
ถ้าหลวงพ่อได้ให้ล้านนึงนี่หลวงพ่อหายไปเลยนะตรงนั้นน่ะ ไม่มาแล้วนะ
<chuckles> <chuckles> หลวงพ่อเคลือบ
โอ้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อืม
เออ
ก็แม่คิงบอกเนาะ ดาวไปบนไป คนเราถ้าไม่บนมันจะได้เหรอ อะไรอย่างงี้
อื
เออ แม่คิงก็บอก
ม
แม่คิงบอกบนไป อะไรเงี้ย เราก็
บนปู่
เออ เออ แล้วเวลาที่ว่าปราบผีทำไมต้องให้แม่คิงคนปราบ เหมือนหลวงพ่อให้ ให้สิทธิ์เขานะ ให้
ให้ให้นะ
ให้
ให้
ให้อาวุธ
เออ เหมือนให้
อ๋อ
เหมือนให้ยืม
เออ เหมือนให้อาวุธเออ
ขอยืมหน่อยยืมเท้าหลวงพ่อนะยืมไอ้
เออ
มีดหน่อยยืมอะไรประมาณนั้น
อืม เป็นคนแบบจัดการให้ทุกอย่าง
อืม เป็นมือขวาแหละมือปืนอ่ะ
แม่คิงแกรู้ เออ เหมือนมือปืนหลวงพ่อเออ
มือปืนอ่ะยืมยืมปืนยิงหน่อยอะไรเงี้ย
ยิงปืน
เออ
เออ
เอา มึงเอาเลย อะไรเงี้ย มึงเอาไฟ
เอาเลยไหมเอาเลยเออประมาณนั้น
เออเออ
ฟังดูเหมือนหนังเลยอ่ะ
เออเออ
อืม
เหมือนหนังเนี่ย
เออจริงๆ
เอาเลยมึงเออ
มันหนังไซไฟ
ไม่เคยฟังนะ มึงเอาไฟโลกันเผามันเลยเออ
เออเนี่ยดูเหมือนหนังเลยอ่ะ
เออ เอา มึงเหยียบมันไป เอา มึง มึงเอาให้ถีบให้มันตายไปเลยสิ อะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อพากเหมือนพากการ์ตูนน่ะ
เพราะนั้นมันไปนิมนต์ นิมนต์ไปที่บ้านเนี่ยอย่างนี้เลย
โอ้ เออ
แล้วมีพี่คนหนึ่งเขามาจากไหนไม่รู้เขามาแล้วเขาก็ พอเคาะเอาไม้เคาะเท่านั้นแหละโหมาเลยทีนี้
แน่
ลงเลย
แน่
อืม
เออ
เอายังไงดีหลวงพ่อ
เออ
เอามันลากมันออกไปอ้าว นี่นี่สะกิดลากเข้าไปที่อื่นอย่าลากเข้าไปในบ้านเอาออกไปดิ
<laughs>
เออก็ออกจากบ้านเลยถามถามแม่ว่าไม่คิง
เออ นะ
มันยังอยู่ในบ้านไหมเนี่ย
<laughs>
อ๋อนู่นคุยถึงที่อื่นอ๋อเขาบอกเขาว้าไปที่บ้านนู้น
<laughs>
เราก็ใจหายเนี่ยลากมาบ้านนี้ เออลำพังไอ้คนอยู่ไม่ได้นะนะลากมันเข้ามาอีก
<chuckles>
อะไรปู่เสืออะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ
เออ เออ เออ
เขาไปรับขันมา
อืม
เออบอกลากมันมานี่ลากอ้าวชิบหายลากไปไหน อยู่หน้าประตูแล้วหลวงพ่อเอาไงดีลากมันเข้ามาโอ้โหตาย
<laughs> <laughs>
ใจเจ้าของบ้านหายแวบเลย
<laughs>
แม่งลากมาบ้านกูแน่ๆแล้วเนี่ย
อืม จริง ๆ หลวงพ่อพูดอย่างงี้เด้
เอออย่างนี้เลย
เขาพูดงี้แหละ เออ เอา มึงถีบมันออกไป อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนพากย์การ์ตูนน่ะ <chuckles>
แล้วประเด็นคือคนที่หลวงพ่อเคาะหรือคุยด้วยร้องตามมาสิ
เออ เออ
เอาวันนี้ฟาดมันโอ้ยโอ้โห
<laughs>
แม่งไหวจัดเลยอะ
<chuckles>
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะเจ้าอย่านั่งนั่งทางในนะแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนนั้นเขาเหมือนเอามือไขว้เอามือมันมัดเอามัดไปกับเสาอะไรสักอย่างนึงแล้วมือคนนี้เขาอย่างนี้นะเออโคตรงงเลยอะมันเป็นไป
อืม <chuckles>
แล้วเขาทำตายอะเขา
ได้ยัง
เออ
ใช่เขาทำตามไปไง
เออ
โหตกใจเลย
เออ นะ
แต่คนที่เป็นใช่ไหม
เออ ใช่ใช่แต่ในใจคิดในบ้านนะเฮ้ยของแท้หรือเปล่าวะ
เนาะ เออ เออ แล้วมีคนเอาคลิปมาให้ดูเนาะ คลิปเขามาจากกรุงเทพ
อืม
แล้วเขาเหมือนเอามาให้หลวงพ่อดูนะ เหมือนแบบว่าเขา
อืม
เขา เขาปิดบ้านไว้
อ่า
เออ แล้วเหมือนแบบมีของตามไม่เห็นน่ะมาในบ้านเขา
อืม
แล้วเหมือนกับ เหมือนกับ เขาเอา อ่า กล้องวงจรปิด ใช่ไหม
อ่า
มันเป็นรูปเหมือนในหนังเลยอะ ควันขึ้น ว วนอย่างเงี้ย
ควันเหรอ
เออ มันเป็นแบบควันดำ ๆ อะ
เฮ้ย
มันเหมือนของเข้าไปในบ้านน่ะ ควันขึ้นเลย เขาถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะ
เออเออ
เออ เขาก็ไปให้ป้าดูไง เพราะว่าป้าอยู่กับหลวงพ่อเนาะเขาก็เอาคลิปมาให้ดู
อืม
วนขึ้นเลย เป็นทางเหมือน เหมือนตัวอะไรอะ
ขดขดขด
มันใช่เปล่าวะ คุณดูมัน มันเหมือนในหนังมาถ่ายกูดูเลยเนาะ อะไรเงี้ยเราก็คิดในใจนะ
<laughs> เออ
มันใช่เปล่าวะ
อืม
อะไรเงี้ยเออ
อืม
พอเขาบอกว่าพอควนนี้เข้ามาแล้วผัวเขาป่วย
อ้าว
เออ
แล้วมันจริงไหม
เขา มันจริงแล้วว่ะ ผัวเขาป่วยเดินไม่ได้ เออ เขามาหาหลวงพ่อ
พอไอ้ไอ้นี่เข้ามาปุ๊บป่วยเดินไม่ได้เลยเหรอ
เออ เขาเลยมาหาหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อทำให้ อ้าว ช เชื่อหรือไม่เชื่อล่ะ
เออ อะไรอ่ะ
เออ ก็ใช่ไหมล่ะ
เออแปลกใจมากนะ
เออ ก็คำควน ควน มันเป็นควนหมุนมาเลย หมุนดำ ๆ อะ เข้ามาในบ้านเขาอะ เขาบอกว่า เอ่อ พี่ดูนะ ดู ดูบ้านหนูที่เปล่า ๆ ไม่มีอะไรนะ แล้ว แล้วควันมันขึ้นมานะ มันมันขึ้นแบบดำ
อืม
ๆ ขึ้นมาเลย
อืมม้วน
เออ ๆ ๆ แล้วผัวหนูก็ป่วย ผัวเขาก็ป่วยแบบเหมือนแบบไม่ ไม่ค่อยอะไรอะ
ๆมาพาดมั่งอะไรมั่งเดินช้าอะไรเงี้ยเหรอ
เออ ๆนั่นแหละเออ เหมือนมาเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่ามันทำของใส่ แล้วมันวิ่งมาในบ้าน
เอาอย่างเราเป็นคนถือศีลอยู่ในบ้านสวดมนต์ไหว้พระของมันจะเข้ามาในบ้านเรายังไง
ก็ไม่รู้คือกันเด้อันอย่างงั้น
อืม
อืม เราก็เหมือน อันนั้นก็เป็นสิ่งป้องกันได้อย่างหนึ่งนะ
อ่า
จากร้ายกลายเป็นดีอะไรหลวงพ่อก็พูดเนาะ
อ่า
เออ เราช่วยเราได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม เออ แต่ แล้วจะบอกว่า ยังเล่าว่าคน คนที่บอกว่าเจอ เจอที่ว่าบริวารหลวงพ่ออะ
อ่า
ที่ว่าไม่ใช่บริวาร เหมือนเขาเรียกว่า
ทหาร
เออ ทหารหลวงพ่ออะ
อ่าทหารหลวงพ่อ
ที่ช ชาติปางก่อนน่ะ
อ่าอ่า
เออ เขาเป็นมานะ บอกว่าเป็น เป็นทหาร เป็นทหารหลวงพ่อที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาอะ
อืม
แล้วเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากให้จองกรรมจองเวรกันต่อไป
อืมอืม
ขอกุฏิสงฆ์หนึ่งหลังว่ะ
โอ้
ขอกุฏิสงฆ์หนึ่งหลังพูดแต่ไม่คิงเลยนะ
อย่าบอกนะที่ อย่าบอกนะที่ที่สร้างนี่คือหนึ่งในนั้นด้วยไหมเนี่ย
สงสัย
โอ้โห
แต่ห้ามร่วมสร้างนะ ต้องสร้างเองเลย รับปากจะทำให้ได้ ถ้าหายถึงต้องมาค่อยทำ ถ้าไม่หายอย่าทำ เหมือนแต่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาป่วยด้วยหรือไงนี่แหละ แล้วการงานการเงินเขาโหดหายไปเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าหายให้มาทำกุฏิเลยหลังหนึ่ง
ปกติ
แต่ก็เห็นกุฏิขึ้นแต่เกจะเขาใช้เงินเขาไหมก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ติดตาม
อ่าแล้วก็
ที่ฝั่งที่ฝั่งตะวันออกแหละใช่ไหม
ตอนต่อไปเนาะ
อ๋อที่ขึ้นใหม่ใหม่
เออ ก็ขึ้นใหม่ตั้งสองตั้งหลังหนึ่ง
ขึ้นใหม่
สองหลัง เขาก็ เขาก็เหมือนแบบว่า เหมือน เหมือนเขาถามว่า จะ จะ ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่คิงก็คุย คุยกับเขา
เจรจาเขา
เออเจรจาเขา
อืม
แม่เขาแม่มากนะผีน่ะ ถ้าเวลาอาฆาตแล้วน่ะ เขาก็บอกว่าทำไม ทำไมถึงแบบอาฆาตขนาดนี้ ใครก็บอกว่าตายหลายภพหลายชาติก็อาฆาตกันอยู่
อืมอืม
มันไม่เคลียร์ก็ออกจากที
ไม่จบสักที
อืม เมื่อก่อนพี่เคยไปเจอ ไอ้ป้าเคยไปเจอนะ เด็กน้อยพูดไม่ได้ เออ พามาหาหลวงพ่อ ประมาณสักเด็กน้อยกี่ขวบ
เอ้าทำไมไม่เอากบตีปาก
เออ พูดไม่ได้เลย พูด พูดไม่ได้
โบราณนะเอากบตีปาก
เออคนโบราณ อันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นโรค เออ โรคเปอร์ไปนะ
อ่าอ่า
ทีนี้เขาก็พามา มาให้หลวงพ่อน่ะ จัดการให้ แม่คิงดูไปว่า โดนอะไรนะ มันนานแล้วเนาะ โดนเหมือนเขา อุดปากไว้น่ะ
อ้าว
นั่นไว้น่ะ
โดนผี
เหมือน
เออเจ้ากรรมนายเวรเขา
อุดปาก
ปิดปากไว้
อืม ปิดปากไว้ เขาเป็นเด็กน้อยคนเนี้ย เป็นทายาทคนรวยอะ เขาซื้อเบนซ์คอยมาแล้วอะ
โอ้โห
เออ แล้วแม่มันตาย แม่มันน่ะตาย เหมือนหนังเลย
เออ
แล้ว แล้วพ่อมันน่ะ เอา พ่อมันน่ะเอาเลี้ยงไว้กับย่ามัน
อืม
แม่มันน่ะมีสมบัติเยอะ มีที่อยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าอ่า
เออ เขาซื้อรถเบนซ์คอยมันเลย แล้วเด็กน้อยมันพูดไม่ได้
อืม
เออ มันเจอเหมือนแบบเจ้ากรรมนายเวรมันน่ะ
เหมือนจะสุขสบายนะแต่ก็ไม่ได้ใช้
เออ เออ เขาอุดปากเออ เขาอุดปากมันไว้เลย เขาอุดปากมันไว้ พอมาหาหลวงพ่ออะ
อ่าหลวงพ่อช่วยไง
หลวงพ่อช่วย เออ หลวงพ่อช่วยไปแล้วก็เหมือนแบบว่าแก้กรรมให้เขาน่ะ
แต่ว่าเป็นก็เจ้าเจ้ากรรมนายเวรนะมันสามารถแก้ได้เหรอ
เออเจ้ากรรมนายเวร นั่นดิ แก้กรรมให้เขาเหมือนเขาจะปล่อย
เจรจาหรือเปล่า
อืม เหมือนจะเจรจากับเขาน่ะ
เจรจา
ปล่อยแต่เขาเด็กน้อยมันเรียกแม่ได้แบบนี้
เฮ้ยพูดได้เลยเหรอ
เรียกได้แหละ อืม เรียกแม่ได้
แล้วแก้แก้ยังไงแก้ยากไหม
ก็เหมือนก็ถวายผ้าไตรอะไรเนี่ย หลวงพ่อก็แบบว่า
โอ้โถเอ้ยมีกระตังอยู่แล้วงั้นนะ
เออ แล้วก็บอกจะให้เด็กน้อยบวชให้ มีข้อแม้ว่าจะให้เขาบวชให้อะไรเงี้ย
อ๋อ บวชให้กับเจ้ากรรมนายเวร
งั้นเด็กถึง ถึงพอเออ เด็กน้อย พอเด็กน้อยเกิดแม่เขาก็ตาย เหมือนกับเขาอาฆาตกันไว้น่ะอืม
อ๋อเหรอเกิดปุ๊บแม่เสียเลย
เออ แม่เสียเลย
โห
มันก็เลยพูดไม่ได้
โอ้ ส่วนใหญ่จะเจรจาให้
เออ
Wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake